พุทธังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการพระเครื่องเมืองสยาม โดยสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยครับ1ชั่วโมงต่อจากนี้ผมธัญนพตระกูลโชคดี จะพาคุณผู้ชมนะครับไปพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้ต่างๆ ในเรื่องราวของพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับกับผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับการยอมรับจากสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย เพื่อให้คุณผู้ชมนั้นได้นำเอาประสบการณ์ความรู้ต่างๆนะครับที่ผู้เชี่ยวชาญได้ถ่ายทอดให้ไปปรับใช้ในการสะสมนิยมพระเครื่องพระบูชานั่นเองครับคุณผู้ชมครับในวงการพระเครื่องนั้นมีอุบาสิกาอยู่ท่านหนึ่งนะครับที่เป็นที่เคารพนับถือของผู้ที่สะสมนิยมพระเครื่องเป็นอย่างมากครับและท่านก็ได้ทำวัตถุมงคลออกมามากมาย ซึ่งวัตถุมงคลของท่านนั้นก็เป็นที่นิยมไม่แพ้วัตถุมงคลของพระเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงเลยครับนั่นก็คือคุณแม่บุญเรือนนั่นเองครับวันนี้เราจะนำเสนอเรื่องราวของคุณแม่บุญเรือน ให้คุณผู้ชมนั้นได้นำไปต่อยอดกันนะครับโดยคุณภักดิ์มรดกไทยครับสวัสดีครับพี่ภักดิ์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
ครับ นะฮะพี่ภักดิ์ครับเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ครับผมครับ ครับผม
ครั้งนี้ก็คือเดี๋ยวพี่ภักดิ์จะมาขยายความถึงเรื่องราวของคุณแม่บุญเรือนให้เต็มที่เลย
ได้ครับได้ครับได้ครับ
นะฮะจัดเต็มเลย พี่ภักดิ์ครับพี่ภักดิ์ช่วยย้อนนิดนึงเผื่อคุณผู้ชมที่ไม่เคยได้ดูเรื่องราวของคุณแม่บุญเรือนมาก่อนเลยคุณแม่บุญเรือนถ้าเป็นใครยังไงฮะ
จริงๆคุณแม่บุญเรือนเป็นคนพระนครนะครับ ก็ได้ รักษาศีลโดยบวชชีอยู่ 3 เดือนนะครับนอก
ครับ อ๋อ
พอ3 เดือนเสร็จท่านก็มาถือศีล5ในวันธรรมดานุ่งขาวห่มขาวนะครับ
ครับ ครับ อ๋อก็คือมาปฏิบัติต่อ
วันพระครับวันพระวันสำคัญสำคัญก็ถือศีล8 นะครับ
ครับ ครับ
แล้วท่านก็นัยยะท่านว่าเป็นหลานหลวงพ่อพริ้งวัดวังประกอบนะครับ
ครับ อ๋อ
ท่านปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดสัมพันธวงศ์หรือวัดเกราะครับผม
ครับ ครับ พี่ภักดิ์ขอย้อนไปที่บอกว่าท่านบวชชีแค่3 เดือนเท่านั้นเอง
ครับ
แล้วทำไมท่านถึงได้แบบเป็นที่เคารพนับถือหรือว่าเก่งแบบมีเรื่องราวของการทำวัตถุมงคลออกมามากมายขนาดนี้ครับ
ต้องย้อนไปเมื่อตอนที่ท่านปฏิบัติธรรมอยู่นะครับท่านได้
ครับ ก็คือหลังจากสึกออกมาแล้วจากการเป็นแม่ชีถูกไหมฮะ
ครับผม
ครับผมครับ
เป็นอุบาสิกาแล้วก็
ครับผม
ได้ฝึกปฏิบัติธรรมจนได้สมาบัติ4ฌาน4นะครับ
อ๋อโอ้โหนี่ถือว่าเป็นเรื่องไม่ธรรมดานะครับ
ก็เป็นที่เล่าขานกันได้ แถววัดสัมพันธวงศ์ก็จะเล่าขานกันมาก
ครับผมนะแล้วตอนที่ท่านไปบวชชีเนี่ย
ครับ
สาเหตุเป็นเพราะอะไรยังไง
จริงๆแล้วสามีท่านนะฮะไปบวชแล้วท่านก็ไปบวชตามนะครับแล้วก็สามีท่านสึกแต่ท่านก็สึกตามแต่ก็มาปฏิบัติธรรมต่อครับผม
ครับ อ๋อ ครับ แล้วช่วงเวลาที่ท่านสึกออกมาเนี่ยคือท่านไปฝึกหมายถึงว่าไปฝึกเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติธรรมหรือว่าการสร้างวัตถุมงคลจากที่ไหนยังไง
ท่านปฏิบัติธรรมโดยเป็นมีพระราชมังคลาจารย์วัดสัมพันธวงศ์เป็นพระอาจารย์นะครับ
ครับผม
จนได้วิชาแก่กล้าจนได้
ครับ
ฌานชั้นสูงครับ
ครับก็ได้รับวิชามาจากพระอาจารย์ของท่าน
ครับผม
ถ้าเกิดผมขอย้อนไปที่เรื่องราวของพระอาจารย์ของท่านคือพระอาจารย์ของท่านคือเป็น
เป็นเจ้าวาดวัดสัมพันธวงศ์
ครับและท่านไป มีชื่อเสียงหรือว่ามี วิชาอะไรทางด้านไหนยังไง
ทางนี้ท่านมีวิชาเกี่ยวกับ เมตตา
ครับอ๋อ
เมตตาเมตตาฮะครับผม
ครับเป็นสายเมตตามหานิยม
สายเมตตาเป็นมหานิยมครับผม
ครับผมแล้วพระอาจารย์ของท่านเนี่ยมีชื่อเสียงในละแวกนั้นไหม
ในละแวกนั้นก็ต้องสมัยก่อนวัด สัมพันธวงศ์นี่ก็ถือว่าเป็นวัดใหญ่มากนะครับเป็นวัดระดับราชาคณะนะครับในสมัยนั้นครับ
ครับ ครับผม อ๋อแน่นอนว่าพระอาจารย์ของท่านก็ต้องไม่ธรรมดา
ครับ ครับผม
นะเพราะว่าปกครองวัดนั้นอยู่ด้วยตอนนั้น
ใช่
ครับผม
แล้วคุณแม่เขาท่านก็จะมีวิชาอีกวิชาหนึ่งก่อนที่ท่านจะมาบวชนะครับท่านจะเป็นหมอนวดรักษาอาการของคนป่วย
ครับ อ๋อนี่
นี่ท่านจะมีชื่อเสียงตรงนี้มากครับ
กำลังอยากจะถามว่าก่อนหน้าจะบวชท่านทำมาท่าน
ครับ เป็นหมอนวดครับนวด
ทำอาชีพอะไรไง นวด
จากปู่ของท่านเลยฮะนวดแก้อาการพวกอัมพฤกษ์อัมพาตอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ครับผมครับ
พอท่านมาปฏิบัติธรรมท่านก็มีจิต
ครับ
ก็สามารถรักษา
อืม
นวดให้หายสามารถเอาพวกผลไม้หรืออะไรมา
อ๋อ
อธิษฐานให้เป็นของรักษาโรคได้ครับจนโด่งดังเป็นทุกวันนี้นะครับ
ครับผมอ๋อคือนอกจากที่ท่านจะนวดแล้ว
ฮะ
ท่านก็ยังแบบมีผลไม้ที่คนเอาแล้วก็แบบอาจจะมีการอธิษฐานจิตแล้วก็มอบให้ไปทาน
ใช่ฮะอธิษฐานอธิษฐานจิต ใช่ครับ
นะฮะอันนี้ก็เป็นแบบ
วัตถุมงคลของคุณแม่ทุกอย่างไม่ว่าเป็นพวกผลไม้อะไรอย่างก็อธิษฐานจิตอย่างเดียว
ครับผม
ไม่มีคำว่าปลุกเสกนะครับ
อ๋อคือไม่ได้เข้าพิธีปลุกเสกอะไรแบบนั้น
ครับ ไม่ได้เข้าไปสีครับผม
นะฮะเดี๋ยวเราจะคุยกันในส่วนนี้นะเดี๋ยวขอเอาเรื่องราวคุณแม่ให้หมดก่อนนะฮะ
ครับ ได้ได้ครับ
ซึ่ง การนวดของท่านเนี่ยคือไม่ใช่นวดแผนไม่ใช่นวดแผนไทยนะเป็นการนวดกดเส้นรักษาโดยตรงเลยครับอ๋อ
นวดกดเส้นรักษาโดยตรงเลยครับครับผม ครับ
และท่านก็คือสืบทอดวิชานี้มาจากคุณปู่ของท่าน
จากคุณปู่ของท่านเองครับ
ครับ
ตอนเมื่อท่านเรียนมาตอนสมัยสาวๆเลยฮะ
ครับผมอ๋อแน่นอนว่าท่านก็ต้องเก่งเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแม่คือเป็นที่เคารพนับถือของคนที่ในละแวกนั้นอยู่แล้วของคนที่เจ็บป่วย
ครับผม ครับผม ใช่ อยู่แล้วใช่ครับมีชื่อเสียงนะตรงนั้นมาก
นะฮะ ครับผมจนกระทั่งคุณแม่ไปบวชยิ่งเพิ่มความศรัทธาอีก
ครับผม ไปบวช ยิ่งเพิ่มความศรัทธาอีกแล้วยิ่งท่านได้บรรลุ
ครับ ครับ
เกี่ยวกับ การ รักษาโรคเรื่องการว่าท่านเป็นยังไงรักษายังไงฮะ
ครับ
ท่านเจาะลึกลงไปจริงๆเนี่ย สมัยที่ ลูกศิษย์ลูกหาท่าน มาอยู่ที่ บ้านวิสุทธิกษัตริย์คือออกจากวัดสัมพันธวงศ์แล้ว
ครับ
ท่านลูกศิษย์ลูกหานี่ก็จะสร้างบ้านให้
ครับ
โดยรับนวดแล้วก็ไปช่วยคนจากทั้งเหนือใต้กลางออกตกไปหมดไป
อ๋อ อ่า ซึ่งเรียกว่าบ้านวิสุทธิกษัตริย์
รักษา บ้านวิสุทธิกษัตริย์
ครับผมลักษณะเป็นไงพี่เป็นบ้านเดี่ยวไง
ครับผม ก็เป็นบ้านเดี่ยวที่ลูกศิษย์
อ่า
ของ ลูกศิษย์ทำให้เลยฮะ
ครับผมหลังจากที่ท่านสึกมาแล้วถูกไหม
ทำให้เป็นเดี่ยวเลยฮะใช่ฮะ
ครับอ๋อ
นี่ก็จะก่อเกิดถึง
อืมอืมอืม
เรื่องของพระพุทโธครับผม
วัตถุมงคล อ๋อ
ใช่
คือคุณแม่เนี่ยสึกออกมาแล้วแต่คุณแม่ก็ยัง
ครับ ก็ยังปฏิบัติธรรมอยู่ก็
ก็คือ ปฏิบัติธรรมด้วยแล้วก็ทำอาชีพเดิมไปด้วย
เดินทางช่วยนวดรักษาโรคทั่วๆไปจนมีชื่อเสียงโด่งดัง
อ๋ออืมอืมนะฮะ
ฮะยันเชียงใหม่
ครับ
ยันใต้ยันภาคตะวันออกอีสานไปหมดเลยฮะมีบันทึกได้หมด
อ่า จากทั่วประเทศ ครับผม
ครับผม
อืมนะฮะแล้วเป็นไงฮะหลังจากที่มาอยู่ที่บ้านวิสุทธิกษัตริย์แล้วไงต่อฮะ
บ้านวิสุทธิกษัตริย์ก็ ที่ณวัดอาวุธนะฮะวัดอาวุธจริงๆแล้วไม่เกี่ยวกับคุณแม่เลยคุณแม่ก็ยังพำนักอยู่ที่สำนักวิสุทธิกษัตริย์คือบ้านสามัคคีวิสุทธิ์นะครับ
ครับ ครับ อ่า
ลูกวัดนะฮะลูกวัดก็ที่สนิทสนมกันและรู้จักกิตติศัพท์ของท่าน
ครับ
ว่าท่านเป็นผู้มีเมตตาสูงท่านผู้มีอิทธิฤทธิ์นะครับ
อืม ครับ อืม
ก็ได้รับมอบหมายจากวัดสัมพันธวงศ์
ครับ
ให้ไปรักษาการเจ้าอาวาสที่วัดอาวุธณปัจจุบันนี้เพราะเจ้าอาวาสว่างลง
อ๋อครับผม
ไม่มีเจ้าวาสนะครับ
ครับครับอืม
ก็พอมาสักระยะหนึ่งนะฮะ
ครับ
เจ้าคุณ ก็ไปขอคุณแม่
อืม
ที่ บ้านสามัคคีวิสุทธิ์
ครับ
บอกว่าดอกไม้ที่บูชาพระทุกวันนี้
ครับ
คุณแม่บูชาเสร็จแล้วจะเอาไปไหนคุณแม่บอกว่าเอาไปทิ้ง
อืม
แล้วก็ท่านก็บอกว่า ขอฉันเถอะฉันจะนำไปเป็นมวลสารบททำพระ
อื
เมื่อ
ม
กฐิน
ครับ
จะมีญาติโยมมาทำกฐินจะบททำเป็นพระเล็กๆเพื่อที่จะแจก
เพื่อที่จะแจกญาติโยมครับ อืม ครับ
คุณแม่ก็ได้รับปากว่าจะเก็บไว้ให้
ครับ
แล้วก็จะอธิษฐานของให้
ครับ
แล้วก็จะอธิษฐานพระพุทโธให้
อืม
ครั้งหนึ่งครั้งเดียวเลยแล้วก็จะไม่อธิษฐานอะไรอีกเลย
ครับ ครับ อืม
ก็ที่เป็นที่เป็นก่อเกิดให้เป็นพระพุทโธน้อย
ครับผม
ครับผม
ครับ
ครับ
ตลอดชีวิตของคุณแม่บุญเรือนเนี่ยท่านสร้างวัตถุมงคลไว้กี่ชุดยังไงบ้าง
จริงๆท่านสร้างวัตถุมงคลของท่านนะฮะ ถ้าอยู่วิสุทธิกษัตริย์หรือบ้านสามัคคีวิสุทธิกษัตริย์ท่านจะไม่ได้สร้างอะไรเลย
ครับ อืม
ท่านจะอธิษฐานพระพุทโธอย่างเดียว
อ๋อครับ
ท่านจะไม่มีสร้างพระเลย
ครับ
มีอยู่แค่ครั้งเดียว
ครับ
คือท่านย้ายจากบ้านวิสุทธิกษัตริย์ ไปพำนักอยู่ที่บ้านนาสารยอง1 ปีเพื่อไป
ครับ
อะไรสักอย่างหนึ่งไม่ให้ลูกศิษย์ติดตามพอเมื่อปี
อืม ครับ
98 ท่านกลับมานะฮะ มาอยู่ที่บ้านพระโขนง
ครับ
คือวิสุทธิกษัตริย์นี่ก็คือลูกศิษย์กลุ่มหนึ่งสร้าง
ครับครับ
ท่านก็ออกมา
ครับ
แล้วก็บ้านที่พระโขนงเนี่ย
ครับ
หลวงแจ่มวิชาสอนคือเจ้าของตาล่มชูชีพสร้างถวายท่าน
อืม ครับผมอืม
ปี 98 แล้วก็ปี 2500 ก็มาเริ่มทำเป็น
ครับ
พระพุทโธกลางนี้
ที่เห็นอยู่นี่นะฮะ
ใช่ครับนี่ถือว่าเป็นวัตถุมงคลของคุณแม่ที่ท่านสร้าง
ครับ อย่างเป็นทางการ อ๋อครับ
เป็นทางการชิ้นเดียว ครับ
แล้วพระพุทโธนะฮะย้อนกลับไปนี่ใครสร้าง
ถ้าย้อนไปก็คือเจ้าคุณสงวนรักษาการวัดอาวุธที่ผมเคยเล่าให้เกริ่นให้ฟัง
เป็นอ๋อท่านเป็นผู้สร้าง
ครับแล้วก็
ที่ขอมวลสารดอกไม้คุณแม่ไปเนี่ยนะฮะ
ใช่แล้วคุณแม่บอกให้สร้าง
ครับ
100,000 องค์
ครับพอเท่านั้นแล้วจบเลย
พอกันได้จบเลยแล้วก็ไปอธิษฐานจิตเดี่ยว
ครับ
ที่บ้านวิสุทธิกษัตริย์
อ๋อ ครับผม
นะครับบ้านวิสุทธิกษัตริย์3 วัน 3 คืน
อืม ครับผม
โดยคุณแม่เดี่ยว
โดยคุณแม่ เดี่ยว
ครับผม
แล้วหลังจากนั้นคือทางวัดมีการเอาเป็นพุทธาภิเษกอะไรเพิ่มเติมอีกไหมฮะ
ก็ทางวัดก็ไม่มีแล้วครับไม่มีจบก็คือคุณแม่อธิษฐานจิตเดียวครับไม่ใช่ปลุกเสกนะครับอธิษฐานจิตนะครับครับผม
จบเลยจบที่คุณแม่แค่นั้นอ๋อ ครับผมครับ พี่
เป็นจำนวน 100,000 องค์ครับ
ครับพี่พักผมแปลกใจนิดนึงว่า การที่วัดจะทำวัตถุมงคลขึ้นมาเนี่ย คือแน่นอนว่าโดยปกติทั่วไปจะต้องมีการพุทธาภิเษกแล้วก็มีพิธีที่มันยิ่งใหญ่
ต้องมีพระ พุทธชาย ใช่ใช่
ทำไมท่านเจ้าอาวาสถึงได้แบบไว้วางใจให้คุณแม่อธิษฐานจิต
เชื่ อนะฮะเชื่อและเคยเห็นตอนที่อยู่วัดสัมพันธวงศ์
ครับผมเห็นอะไรยังไงฮะ
ก็มีเรื่องเล่าเมื่อที่วัดสัมพันธวงศ์ว่าคุณแม่หายตัวเข้าไปในที่ ในกุฏิได้
ครับ
นะครับคุณแม่ก็เรื่องเล่าอีกว่าคุณแม่เสด็จไป
อืม
ดาวดึงส์เสด็จไป
อืม
อะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็เป็นเรื่องเล่าแล้วเป็นที่ประจักษ์แจ้งว่า
ครับผม อ๋อครับผม
เป็นเรื่องจริง เจ้าคุณสงวนก็เลยเชื่อตรงนี้
อืม
ก็เลยให้คุณแม่อธิษฐานจิตเดี่ยวเลยครับ
นี่กำลังจะพูดว่าระดับท่านเจ้าคุณ
ใช่ฮะระดับแล้วครับ
นะระดับท่านเจ้าคุณนะฮะยังศรัทธาคุณแม่
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
นะฮะยังเชื่อมั่นในคุณแม่เลยนะฮะ
ใช่ใช่ ครับ
อ่ะไปถึงการ อธิษฐานจิตของคุณแม่
ครับ
3 วัน 3 คืนนั้นเป็นยังไงมีเรื่องเล่าไหมคือท่าน
3วัน 3คืน ก็มีเรื่องเล่าก็คือพิธีการจริงๆแล้ว
พิธีการท่านเป็นไง
ก็วันแรกฮะ
ครับ
ท่านก็นิมนต์พระสงฆ์มาเจริญพุทธมนต์ธรรมดาก็มาเลี้ยง
ครับผมคือคุณแม่นิมนต์มาถูกไหมฮะ
ใช่
ครับผม
ที่บ้านวิสุทธิกษัตริย์นะครับ
ครับซึ่งตอนนั้นก็คือมีพระพุทโธเนี่ย100,000 องค์วางอยู่แล้วเรียบร้อย
100,000 องค์มาวางมาแล้วครับ
ครับผมอยู่ในพูดง่ายอยู่ในบ้านคุณแม่
คนก็นิมนต์พระมาก็มาถวายเพลมาที่มาใช่ใช่ธรรมดาปกติแล้ววันที่สอง
แล้วไงต่อฮะ คือทำพิธีทางพุทธทั่วไปครับผม
ก็ให้ทุกคนให้นุ่งขาวห่มขาวหมดนะฮะ
ครับ
แล้วก็คืนที่สอง
แล้วทุกคนนี่คือใครฮะ
ทุกคนก็ลูกศิษย์ฮะลูกศิษย์กลุ่มลูกศิษย์
มีใครบ้างลูกศิษย์ทั้งหญิงชายทั้งหมดเลย
ทั้งหญิงชายครับ
ครับ
ก็มาเลี้ยงก็มาสมโภชกันมาธรรมดากันเฉยวันที่สาม
ครับผมครับ
คุณแม่อธิษฐานจิตเดี่ยวทั้งคืน
ครับคือส่วนใหญ่เนี่ยคนหลายๆคนก็เห็นคุณแม่บุญเรือนเนี่ยก็จะอดคิดไม่ได้ว่าท่านเป็นแม่ชีถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ฮะ
นะแต่จริงๆแล้วพี่ภักดิ์บอกว่า
จริงแล้วก็บวชแค่3
ครับ
เดือน
3 เดือนนะฮะ
ครับผมที่เหลือก็มาปฏิบัติธรรม
ครับ นี่เป็นที่มาว่าทำไมคนทั่วไปถึงเรียกท่านว่าคุณแม่
จนบรรลุ ฮะ ใช่ฮะ
แต่จริงๆจะเรียกว่าชีก็ไม่ผิดนะเพราะคุณแม่ก็เคยบวชชีมาก่อน
ก็ไม่ผิดฮะแต่ถ้ามาสัมผัสลึกๆจริงๆหรือว่าถ้ามา
ครับ
ลงไปในรายละเอียดจริงๆก็คือ
ครับ ครับ
ท่าน ปฏิบัติธรรม
ครับ อ๋อเหมือนคุณแม่ก็ต้องการวางตัวตัวเองก็แค่นั้นเป็นผู้ปฏิบัติธรรมแค่นั้นเองนะฮะ
ฮะ ใช่ครับ ใช่ฮะใช่
ครับเอาละครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูวัตถุมงคลที่ท่านสร้างขึ้นมาผมขอเริ่มที่นี่ก่อนนะวัตถุมงคลที่ท่านสร้างขึ้นมาอย่างเป็นทางการนะครับ
ได้ฮะ ครับ ใช่ฮะ
ที่มาเป็นไงฮะ
ที่มาก็คือ หมู่ลูกศิษย์ที่บ้านพระโขนงนะฮะ
ครับ
นำโดยหลวงแจ่มวิชาสอน นะฮะก็ ยังไม่มีเป็นพระพุทธนะฮะเพราะท่านไม่เคยพวกมีพระพุทธเลยก็เลย
ครับ
ดำริสร้างกัน สร้างขึ้นมา400องค์
ครับ โดยการสร้างนี่คือไปปรึกษาคุณแม่ก่อนถูกไหมฮะบอกคุณแม่ว่าอยากจะต้องการทำสร้างพระพุทธ
คือเทหล่อใช่ฮะ ใช่คุณแม่ เป็นประธานเลยครับก็ถือว่า
ครับแล้วไงวิธีการเลือกแบบเลือกอะไรใครเป็นคนเลือกฮะ
ก็ไปได้คืออันนี้ ก็โดยไปออกแบบโดยพัฒนาช่างนะฮะที่ว่ามีฝีมือมาเมื่อตอนนั้นครับ
ครับผม ในยุคนั้นสมัยนั้น ครับ
ก็มาออกแบบมาเทหล่อที่บ้านพระโขนง
อ๋อ
จำนวน 400องค์
ครับ
องค์ละ400บาทณตอนนั้น
ครับณตอนนั้น
ครับผม
โหถือว่าค่านิยมก็
ฮะก็ถือว่าค่านิยม ถือว่าสูงพอสมควรใช่ใช่ฮะ
เอาเรื่องเหมือนกันเอาเรื่องเหมือนกันนะฮะ ถามนิดนึงแบบเนี่ยคุณแม่เป็นคนเลือกทุกอย่างผ่านคุณแม่หมดใช่ไหมฮะ
ก็ ถ้า
พุทธศิลปะเนี่ย
พุทธศิลปะน่า
ครับ
จะเป็นมีส่วนเกี่ยวข้องตรงนั้นด้วยนะครับ
ครับผมครับและอธิบายพุทธศิลปะนะครับเป็นยังไง
พระพุทธศิลปะก็จริงๆแล้วก็มันเป็นศิลปะ เป็นพระพุทธนะฮะนั่งอยู่บนบัวสองชั้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ปางสมาธิ
ครับ
ลักษณะแล้วมันจะเป็น ล้อเชียงแสนสิงห์สาม นะฮะ
มีที่มาไหม
ครับผม
ว่าคุณแม่ไปมีความสัมพันธ์หรือว่ามีความชื่นชอบส่วนตัวหรือยังไง
มีที่มาไม่ ได้เจาะลึกตอนนั้นนะครับไม่ได้ในตรงนั้นครับ
โอเคครับผม ครับผมแล้วคือใต้ฐานเป็นยังไง
ใต้ฐานก็หล่อดินไทย
ครับผม
หล่อดินไทยครับ
มีการฝังอะไร
ไม่มีแล้วฮะไม่มี
ร่วมนะฮะแค่นั้นเอง
ฮะล้วนๆฮะดินไทย
อ๋อนะคือเนี่ยคือเนื่องจากว่าเราไม่สามารถหยิบออกมาดูได้นะฮะคือพี่ภักดิ์บอกว่าคืออยู่ในครอบแก้วเนี้ย
ได้ฮะ องค์นี้ได้มาจากบ้านลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดฮะ
ครับผม แล้วอยู่ในครอบแก้วนี้มากี่ปีแล้ว
อยู่ในครอบแก้วนี่มานี่ก็ 59 ปีแล้วครับครับผิวเลยสวยฮะ
ก็ 59 ปีใช่ฮะ 59ปี อ๋อนะฮะเนี่ยสวยมากเลยคืออยู่ในครอบแก้วนี้ไม่เคยเปิดออกมาเลย
ผิวเลยสวยมาก ฮะ ไม่เคยเปิดเลยฮะนี่ก็เรียกว่าฐานเดิม
นะฮะ ครับผมอ๋อนี่ฐานเดิมจากวัดก็มาอย่างนี้เลย
ฮะฐานเดิมครับ ครอบแก้วเดิม
อ๋อแบบนี้เลยอ๋อเวลาออกมาบูชานี่มาแบบนี้เลยเป็นเซตนี้เลย
นะครับ ครับ ก็คือไม่ใช่ฮะคือมีแต่พระเปล่าแต่ว่า
ครับผม
สมัยนั้นเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาที่ใกล้ชิดถ้าได้อย่างนี้ไปถ้าศรัทธาท่านก็จะทำครอบแก้วไว้ทำฐานให้
ครับอ๋อโอเค
นะฮะครับแล้วนี้ก็จะเรียกว่าสมุดปกเขียว
นะฮะ ครับนี่ขออันนี้หยิบได้ไหมฮะขออนุญาตนะฮะทำไมฮะ
นะครับ ได้ครับได้ครับได้ฮะได้ฮะ
มาคู่กับพระองค์นี้เหรอฮะ
พระพุทโธกลางหนึ่งองค์
ครับผม
จะมีสมุดปกเขียวเป็นคู่มือ
ครับ อ๋อ
หนึ่งเล่ม
เป็นเหมือนใบ
ครับ
certificate อ่ะครับผมข้างในเป็นไงฮะ
ประมาณนั้นฮะข้างในก็จะเป็น คำกลอนของคุณแม่คำ
คำสอนอะไรเงี้ยนะ
ใช่ฮะหายากมากฮะ
ครับแล้วมีการต่อโค้ดมีอะไรไหม
ไม่มีอะไรเป็นสัญลักษณ์เลย
อ๋อ
ฮะนอกจากรู้ต้องศึกษาจริงๆ
ครับ
ครับผม
แบบนี้เวลาสะสมกันเนี่ยถ้าเกิดเวลาแบบมีการเปลี่ยนมือ ต้องมีสมุดไปด้วยไหมทุกครั้งไหม
มัน
แล้วแต่ว่าเขาจะเก็บไม่เก็บใช่ไหม
จะสูญหาย มากเพราะว่าคนรุ่นหลังหรือว่า
อ๋อ
ยุคหลังมาจะไม่รู้คุณค่าและไม่รู้เป็นอะไร
ครับผมเนี่ย
ก็จะหายไปฮะ
ที่บ้านน่ะใครที่มีนะฮะเกิดแบบว่าคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายสะสมเอาไว้
อันเนี้ย ฮะฮะ ใช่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  ใช่
สมุดนี่เห็นนี่ต้องเก็บไว้ให้ดีนะฮะ
โอ้โห ไม่ได้ว่าพูดถึงราคาค้างงวดนะฮะ
ครับผมครับ
อันนี้ถ้าเปล่าๆเนี่ย
ฮะ
เกือบ6 หลักนะครับ
จริงเหรอฮะ
ครับผม
สมุดเนี่ยนะฮะยังไม่รวมพระพุทธนะครับ
ครับผมฮะ ครับใช่
โอ้โห
หายากมากฮะ
นะครับแล้วข้างในมีลายเซ็นคุณแม่มีอะไรไหม
ไม่มีฮะก็เป็นตัวพิมพ์ธรรมดา
ครับผมเอาละฮะนี่แค่สมุดนะฮะ6
ครับผม ฮะ
หลักนะครับผม
ฮะครับผมครับ
เอาละฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาติดตามกันต่อนะฮะกับคุณภักดิ์มรดกไทยครับเรื่องราวของคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมครับ
พุทธังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉา